สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับแบบบ้านโมเดิร์นนะครับแบบบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะครับมีชื่อว่าแบบบ้านเติมใจนะครับผมเนาะมีขนาดอยู่ที่9เมตรคูณ9เมตรนะครับ72ตารางเมตรนะครับผมเนาะมี3ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถง1ระเบียงนะครับผมเนาะเบอร์ติดต่อสอบถามนะครับ 098-480-4500 นะครับผมเนาะตรงนี้นะ นะครับผมแบบบ้านเติมใจนะครับผมเนาะ จะเป็นแบบเสาสำเร็จแล้วก็เสาหล่อกับที่นะครับผมฐานบ้านสูง50เซนนะครับตรงนี้นะ นี่เป็นรูปร่างหน้าตาของแบบบ้านเติมใจนะครับซ้ายขวาหน้าหลังนะครับเดี๋ยวผมเปิดแปลนให้พี่ FC นั้นได้ดูกันนะครับเนาะว่าแบบแปลนการวางแบบแปลนเป็นแบบไหนนะครับแบบบ้านหลังนี้ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะ72ตารางเมตรนะครับเนาะ9คูณ9แล้วก็ตัดส่วนตรงนี้ออกไปเนาะ3คูณ3นะครับคือ9ตารางเมตรก็จะเหลืออยู่ที่72ตารางเมตรนะครับเนาะย้ำอีกทีเนาะ 098-480-4500 นะครับผมเนาะ ผมเปิดหลังคาออกเนาะพี่ๆ FC จะได้ดูแบบแปลนนะครับว่าแปลนภายในเป็นแบบไหนนะครับห้องนอน1ห้องนอน2ห้องนอน3นะครับห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ห้องโถงระเบียงนะครับผมเนาะ ไปเร็วๆเลยนะครับผมเนาะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ใจร้อนเนาะ บันไดหน้าบ้านนะครับอยู่ที่3ขั้นนะครับฐานบ้านสูง50เซนนะขนาดของระเบียงนะครับเสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่3เมตรแล้วก็เสาต้นนี้ถึงเสาต้นนี้นะครับอยู่ที่3เมตรเช่นเดียวกันนะครับขนาดของระเบียง3คูณ3เมตรนะครับผมเนาะตรงนี้นะครับเป็นประตูบานเลื่อนนะครับผมเนาะบานเลื่อนสลับตรงกลางนะซ้ายขวาเป็นบานฟิกไว้นะครับเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับห้องโถงนะครับห้องโถงจะมีขนาดอยู่ที่3เมตรคูณ6เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่6เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตร ขนาดห้องโถง3คูณ6เมตรนะครับผมเนาะ อันนี้ทางเข้าห้องนอนที่2ห้องนอนที่3ห้องครัวนะครับห้องน้ำอันนี้ห้องนอนที่1นะครับผมพาไปดูห้องนอนที่1ก่อนนะครับผมเนาะห้องนอนที่1จะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่กว่าเพื่อนนะครับจะอยู่ที่3เมตรคูณ4เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่4เมตรนะครับมีหน้าต่าง2บาน2ด้านนะครับด้านที่1ด้านที่2บานที่1บานที่2นะครับอันนี้จะเป็นบานแบ่ง4อันนี้จะเป็นบานแบ่ง2เป็นบานเลื่อนสลับนะครับการหันเตียงนอนแล้วแต่พี่ๆ FC อยากจะหันเตียงนอนไปทางไหนเนาะสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการนะครับผมเนาะตรงนี้ ผมพาไปดูห้องนอนที่2นะครับห้องนอนที่2อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นประตูทางเข้าเนาะเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับขนาดห้องนะครับอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3เมตรนะครับผมเนาะ หน้าต่าง2บาน2ด้านนะครับด้านที่1ด้านที่1ด้านที่2บานที่1บานที่2นะครับเป็น กระจกอลูมิเนียมนะครับผมเนาะ2ด้าน2บานนะครับแล้วก็เป็นบานเลื่อนสลับนะครับผมเนาะ ไปดูห้องนอนที่3นะครับห้องนอนที่3นะครับเปิดประตูเข้ามานะครับก็จะเจอกับขนาดห้องนะครับอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับผนังฝั่งนี้นะครับถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3เมตรนะครับผมแต่จะมีหน้าต่าง1บาน1ด้านนะครับก็คือตรงนี้นะครับเป็นบานเลื่อนสลับนะครับของห้องนอนที่3นะครับผม ห้องนอนที่2กับห้องนอนที่3จะมีขนาดเท่ากันนะครับ3เมตรคูณ3เมตรนะครับห้องนอน ที่1นะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเนาะ3เมตรคูณ4เมตรนะครับผมเนาะ ผมพาไปดูขนาดของห้องน้ำนะครับเปิดเข้าไปนะครับ ห้องน้ำนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 1.8 คูณ2เมตรนะครับผมเนาะผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่2เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่ 1.8 เมตรนะครับผมเนาะก็จะมีชักโครกฝักบัวท่อน้ำทิ้งนะครับราวตากผ้า บานกระทุ้งนะครับนี่ตรงนี้นะครับผมเนาะก็มีให้นะครับผมนี่คือส่วนประกอบของห้องน้ำนะครับแบบแปลนของห้องน้ำ ไปดูห้องครัวนะครับประตูอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับเปิดเข้ามานะครับก็จะเจอกับซิงค์ครัวนะครับเนาะขนาดของห้องครัวนะครับจะอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตรนะครับผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้อยู่ที่3เมตรแล้วก็ผนังฝั่งนี้ถึงผนังฝั่งนี้นะครับอยู่ที่3เมตรเช่นเดียวกันนะครับในห้องครัวจะมีประตูลงหลังบ้านนะครับอยู่ตรงนี้เนาะนะครับผม เดินลงมาก็จะเป็นบันได3ขั้นนะครับผมเนาะเหมือนกับด้านหน้านะครับเนาะตรงนี้ นี่เป็นส่วนประกอบของแบบบ้านเติมใจนะครับเนาะแบบแป้นแล้วก็รูปร่างหน้าตาเดี๋ยวผมเปิดโครงหลังคาให้พี่ FC นั้นได้ชูได้ดูกันนะครับจะลิ้นพันกันนิดนึงนะครับผมเนาะรีบพูดบางคลิปก็พูดช้าบางคลิปก็พูดเร็วนะครับบางคลิปนี่พูดแทบจะไม่หายใจเลยนะครับเนาะต้องขออภัยด้วยในความไม่สม่ำเสมอนิดนึงนะครับ นี่เป็นรูปร่างหน้าตาของแบบบ้านเติมใจนะครับเป็นแบบบ้านโมเดิร์นนะครับ2 step step บนจะเป็น1ขยักเป็นแบบบ้านที่สวยงามนะครับและขนาดพอดีอยู่นะครับราคาก่อสร้างก็ไม่แพงมากนะครับ72 ตารางเมตรเองนะครับผมเนาะ ตรงนี้ ผมเปิดหลังคา ให้พี่ FC นั้นได้ดูนะครับผมเนาะเป็นโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านเติมใจนะครับผมเนาะผมปิดลงก่อนนะครับ ปิดลงไปทีละตัวแล้วก็จะเปิดขึ้นมาทีละตัวเพื่อให้พี่ทุกคนนั้นได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับผมเนาะอันนี้เป็นเหล็กอาสีนะครับเนาะเห็นชัดนะนี่คือเหล็กอาสีนะครับเหล็กอาสีวางบนแผ่นเพจแผ่นเพจวางบนหัวเสานะครับการถักเหล็กอาสีถักตามนี้เลยนะครับผมเนาะ ตรงนี้นะครับ เหล็กอาเซจากนั้นก็มาติดตั้งดั้งนะครับนี่คือดั้งนะครับแล้วก็อกดั้ง นะครับนี่คืออกดั้งนะจากนั้นก็มาติดตั้งจันทันนะครับนี่คือจันทันนะครับจากนั้นเราไปติดตั้งแปหลังคานะครับนี่คือแปหลังคานะครับผมเนาะ พอติดตั้งแปหลังคา นะครับไปติดตั้งจันทันนะครับอันนี้ติดตั้งแปไปติดตั้งเชิงชายนะครับไม่ใช่จันทันนะติดตั้งเชิงชายนะครับติดตั้งเชิงชายติดตั้งแผ่นเมทัลชีตนะครับติดตั้งครอบข้างนะครับแล้วก็ติดตั้งไม้ฝาเชื้อราในตัวโครงสร้างโครงหลังคาตรงนี้นะครับเป็นการปิดทึบทั้งหมดนะครับผมเนาะ ตรงนี้นี่เป็นโครงสร้างโครงหลังคาของแบบบ้านเติมใจนะครับที่พี่ๆท่านได้ดูอยู่ณตอนนี้เนาะนะครับผม ย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับใครที่ต้องการติดต่อสอบถามนะครับ 098-480-4500 นะครับผมเนาะแบบบ้านเติมใจนะครับ72 ตารางเมตรนะครับขนาดตัวบ้านนะครับ 9x9 นะครับผมเป็นเสาสำเร็จหรือเสาหล่อกับที่นะครับแจ้งผมได้เลยนะครับผมเนาะฐานบ้านสูง50 เซนนะครับประตูหน้าต่างมีให้ครบประปาไฟฟ้าสุขาภิบาลนะครับเสาคานอาเซอะไรต่างๆมีให้ครบนะครับเป็นแบบแปลนก่อสร้างนะครับผมเนาะก็ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมแบบบ้านผมในทุกๆคลิปนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับผมเนาะ ให้การรับชมแล้วก็ให้การคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเรื่อยมานะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณจริงๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ